สนับสนุนโดย Hilux Revo TRD เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า เชนไดรท์
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวต้องบอกว่านี่คือเทปพิเศษ
ครับผม
ในช่วงปีใหม่เลยนะครับ
นำเอาคนที่ได้รางวัล1 ล้าน1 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 ล้านมาแล้วเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไงยังไงแต่ร้านนี้มีปัญหา
มีปัญหายังไงครับ
ปัญหาอะไรอ่ะ
หาไม่เจอ
อ๋อ พูดแล้วตกใจ
น้องฟิล์มเนี่ยมีน้องสาวมาเต้นด้วยแล้วน้องสาวก็เต้นแบบ
อ๋อที่เขาเลื้อยอย่างนี้
แล้วเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เก่งมากอยู่กับคุณพ่อก่อนตอนแรกบอกคุณพ่อพาไปร้องเพลงตามร้านอาหารมั่งไปนู่นไปนี่มานั่นหลังจากที่พอได้รับรางวัลปุ๊บเนี่ยก่อนจะได้รับรางวัลเนี่ยคุณแม่ก็เข้ามาคุณแม่ก็กลับมาก็ตกลงกันเรียบร้อยก็รับเงินไปเสร็จปุ๊บก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ก็ติดต่อไม่ได้แต่มี VTR นะฮะไประลึกถึงเรื่องราวของน้องฟิล์มว่าเรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปชมกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรรุจาคมครับชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มผมมีน้องทั้งหมด3คนครับอันนี้น้องเฟิร์นนี่น้องฟุกอันนี้น้องฟ้าครับผมรักน้องที่สุดเลยครับ
ได้เงินล้านเนี่ยน้องฟิล์มจะเอาไปทำอะไรนะ
จะเอาไปเรียนหนังสือแล้วก็ให้น้องเรียนด้วยครับเงินที่เหลือก็เอาดูแลตัวผมเองแล้วก็ดูแลน้อง ด้วยครับ
ทำไมต้องดูแลน้องล่ะ
ก็เพราะว่าถ้าเราไม่รักกันใครก็ไม่รักเราถ้าเรารักกันคนจะรักเราเยอะครับ นึกถึงงักงักมันเป็นนึกถึงงักงัก งักงักมันเป็นนึกถึงงักงักมันเป็นกะอึกะอักมันเป็นตึกตึกจักจัก
เขาถูกสั่งมาแล้ว จากสวรรค์เบื้องบนว่าเด็กคนนี้ มีพรสวรรค์ติดตัวมาเยอะมากเลย
ผู้ ที่ได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง1 ล้านบาท ในวันนี้คือ น้องฟิล์มหมายเลข
จำได้กันหรือยัง
น่ารักมาก
บอกว่าเห็นภาพทุกครั้งนะครับคุณผู้ชมก็อดยิ้มก็ไม่ได้
เป็นเด็กที่มีวิธีคิดที่
ใช่
สร้างสรรค์และวิธีคิดที่ดีมาก
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับเด็กเพียงแค่อายุเป็นแค่5 ขวบเท่านั้นนะฮะมีทั้งการพูดการจาความคิดทุกอย่างดูโตกว่าตัวมาก
ใช่
น่ารักมากเลยทีเดียวเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่ฉลาดคิดและฉลาดพูด
ต้องบอกเลยว่าทางรายการเราคิดถึง
ยังไงก็ฝากบอกไปถึงผู้ปกครองหรือว่าใครที่ดูทีวีอยู่นะครับว่าถ้าใครรู้จักน้องฟิล์มให้ติดต่อทางรายการจันทร์พันดาวเราด้วยนะคิดถึงนะครับ
อยากรู้ว่าชีวิตหลังจากที่ได้รับเงินล้านแล้วเป็นอย่างไร
ใช่ครับอ่ะมาถึง เงินล้าน ที่2อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าล้านที่2จริงแต่ว่าไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้น
ใช่
เพราะว่าคนหนึ่งป่วยอยู่โรงพยาบาลส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์แบบแต่ไม่รู้จะแข่งขันกันยังไงก็เลยตัดสินใจกันว่าเงินทั้งหมดแบ่งกันคนละ 500,000
เวลาเรานึกภาพถึงทีไรเนี่ยบรรยากาศเหล่านั้นบรรยากาศเก่าๆนะครับก็กลับมาทุกครั้งเรามีภาพนะครับไประลึกถึงวันนั้นให้คุณผู้ชมได้ชมครับวันนี้เป็นวันชิงล้านที่2ของทางรายการของเราเป็นการแข่งขันระหว่างน้องอาร์มและน้องบิว
ชื่อเด็กชายเจษฎาจันแย้มครับอายุ 11 ปีครับ พ่อขับสำล้อเข็นหมูครับพ่อหัวเข่าหลุดครับผมก็จะตั้งใจร้องเพลงในวันนี้ครับเพื่อนำเงินนี้ไปรักษาพ่อครับ
อยากจะขอคะแนนคุณผู้ชมไหมครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะให้เขาให้กำลังใจเรา
ก็ผมก็ต้องขอคะแนนโหวตจากทุกท่านนะครับช่วยโหวตให้ผมบ้างบางทีก็โหวตให้พี่บิวบ้างก็ได้นะครับไม่ต้องโหวตให้ผมมากเลยนะคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะน้องบิวนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้หนูไม่สบายหนูไม่สามารถที่จะมาประกวดร้องเพลงในรายการแบบสดๆได้ แต่หนูก็ส่งกำลังใจมานะคะ หนูยังพร้อมสู้เสมอตราบใดที่ยังมีลมหายใจหนูจะไม่มีวันท้อถอยค่ะ
รอยรูปยิน หยาดฟ้า
จำนวนรางวัลนะครับจาก1,100,000 บาทนะฮะจะถูกแบ่งครึ่งนะครับเป็นจำนวนรางวัลทั้งหมด 550,000 บาท
พอมาเห็นภาพของ น้องบิวก็ทำให้เราคิดถึงครอบครัวของน้องบิวนะ
ครับผมคิดถึงนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับครอบครัวที่แข็งแกร่งที่เป็นตำราชีวิตเป็นหนังสือชีวิตเล่มที่ใหญ่ที่สุดในรายการจันทร์พันดาวของเรานะครับเจ้าของคำพูดที่ว่าหมื่นล้านกำลังใจก็ไม่เท่ากับกำลังใจของเราเองนี่คือคำพูดของน้องบิวนะครับวันนี้น้องบิวไปอยู่ในจุดที่สบายแล้วไปอยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดก็ไม่ว่าน้องบิวจะอยู่ที่ไหนก็ตามรายการจันทร์พันดาวนะครับพวกเราทุกคนขออวยพรให้น้องบิวมีความสุขและความสบายรวมไปถึงครอบครัวของน้องบิวด้วยนะครับและวันนี้
ลูกชาย
ลูกชายพี่เอกนะฮะความภาคภูมิใจของพวกเราเลยทีเดียวนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอาร์มเจษฎาจันแยมครับ เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วจากเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะยังจำความรู้สึกในวันนั้นได้ไหม
จำได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นความรู้สึกที่ มัน ผมไม่คิดจะเลือกเลยครับว่าผมต้อง เอาเงินล้านมาเพื่อมาให้ตัวเองสบายแต่มันเป็นสิ่งที่ผมทำได้อย่างเต็มที่ว่าผมสามารถแบ่งได้แล้วเขาก็มีความสุขด้วยยังไงผมก็มีความสุขด้วยครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
บางสิ่งบางอย่างนะคุณผู้ชมครับ คนเราเวลาทำอะไรดีๆเนี่ยไม่ต้องมาหาคำตอบนะครับว่าเอ๊ะเราทำไปแล้วเราได้อะไร อาจจะขาดทุนแต่ถ้าทำแล้วเรามีความสุขนั่นคือกำไรชีวิตแบบที่น้องอาร์มบอกว่ายังไงผมก็มีความสุขอยู่ดี
มีอยู่หนึ่งอย่างน้องอาร์มเนี่ยบอกกันตรงๆท่านผู้ชมครับน้องอาร์มติดหนี้บุญคุณคนภาคใต้มาก เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยพี่เคยพาน้องอาร์มไปร้องเพลงเดินสายแล้วคนใต้นี่ก็เมตตาน้องอาร์มให้รางวัลทุกวันจนกระทั่งวันนั้นน่ะอาร์มเก็บตังค์เอาไว้เพื่อที่จะมาเป็นทุนการศึกษาของอาร์มเนี่ยได้มาอีกหนึ่งก้อน ใช่ไหมอาร์มลูก
ใช่ครับขอขอบคุณคนใต้ครับที่ช่วยหลายๆอย่างครับช่วยเป็นกำลังใจหลายๆอย่างช่วยทั้งเรื่องทุนการศึกษาตอนนี้ผมก็มีทุนการศึกษาไว้แล้วก็เก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งที่แล้วก็ให้พี่เรียนเก็บไว้ให้ตัวเองเรียนตอนมหาลัยครับ
ดีมากดีมาก
แล้วเงินที่ได้จากรายการเราไปทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็ไปรักษาพ่อครับ อย่างที่สองก็ ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้แม่ไปทำงาน อย่างที่3ไปสร้างห้องน้ำใหม่อย่างที่4ผมตอนนี้ผมซื้อ iPad มาวาดรูปครับ มาวาดรูปขายครับ
เป็นอาร์ต
เฮ้ยวาดรูปขายเลยเหรอ
วันนี้ก็เอาของฝากมา
ไหนขอดูหน่อย
มาดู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 
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่พ่อก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย พี่ซีดู
ได้ นี่โอเค
สี่คน
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวถามก่อนนี่คนที่เขาป่วยเป็นโรคอะไรอะ ทุกคนนี่ดูดีหมดเลยนะ
ทำไมอะ
พี่ยงนี่ออกจะดูดีเกินไปซะด้วยซ้ำ
เฮ้ยดีเขาดูดีอยู่แล้ว
แต่พี่เอกดูป่วยกว่าเพื่อนเลยเนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ย
เขาเห็นว่าพ่อเขาน่ารักแล้ว ทำไงก็ได้นี่อาร์มวาดภาพพวกนี้ได้ไงอะลูก
ผมก็ศึกษาเองอะครับผมวาดเริ่มวาดตั้งแต่ป.3 ครับโรงเรียนก็มีแข่งมาเรื่อยๆพอผมมี iPad ใช่ไหมครับอยู่ว่างๆผมก็หยิบ iPad มาวาดรูปครับเปิด
วาดรูปแล้วก็ไปปริ้นออกมาเป็นแบบนี้
โอ้
เก่งนะ
มีฝีมือมากๆเลยไงพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแต่นี่พูดถึงเรื่องร้องเพลงหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกไปร้องเพลงแล้วนะครับน้องอาร์ม
ตอนนี้ไปศึกษาต่อที่ม.4 ครับ
ครับ
โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกครับ เป็นโรงเรียนประจำครับสอบเข้าตอนนี้วางแผนใช่ไหมครับ ผมได้เงินรางวัลจากรายการมาใช่ไหมครับเงินนั้นแม่ก็เอาไปเก็บหมดเลยครับ
ฟิกเลย
ในธนาคารแบบเหลือจากใช้ นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับก็ไปเก็บที่ธนาคาร ตอนนี้ก็ผมไปอยู่ที่หอผมก็ได้ทุนปีละ 80,000 กว่าครับค่ากินอะไรก็ฟรีหมดเลย
เขาสอบเข้าไง
เขาสอบได้ทุน
เขาได้ทุน
จังเลยลูก
โอ้เก่งมาก
แปลว่าคือเราไม่สามารถไปร้องเพลงประกวดเหมือนสมัยก่อนได้แล้ว วันนี้ขอได้ไหมพี่เชื่อว่าอาร์มคงจะคิดถึง4 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน สักเพลงหนึ่งได้ไหมครับน้องอาร์ม
ได้ครับ
ได้นะ ได้นะ
เพลง
อย่าเลยพี่ไม่พร้อมพี่ไม่พร้อม
เดี๋ยวขอถามก่อน วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
คิดถึงบ้านเกิดครับ
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอยกเวทีนี้กับน้องอาร์มและพี่เอกครับ
สายลมโบกริ้วโบกริ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วันจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ มิมีผู้ ต่าง วัดโพธารามยังจำสวยงาม สง่าหลวงปู่เปียนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้3,000
วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่น ที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้น อีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ขอบคุณครับ
โอ้ยป้ายเขาล้มหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
โพธาราม
คราวหน้าคราวหลังดูสังขารตัวเองมั้ง
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากเราโอกาสที่เราจะได้เห็นนะฮะ
ครับ
เรียกว่าเจ้าของเงินล้านมาร่วมร้องกับศิลปิน
featuring กัน
อย่างพี่เอกแบบนี้หายากมากความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือนได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งได้กลับมาร้องเพลงลูกทุ่งกลับมาทำความฝันของตัวเองอีกครั้ง
พูดเก่งด้วย
ดีใจมากเลยนะฮะดีใจด้วยจริงๆนะน้องอาร์มกลับมาเมื่อไหร่เรายินดีต้อนรับเสมอนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับโฉมหน้าเจ้าของเงินล้านแรกในรายการจันทร์พันดาวเลยนะครับ